ในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้น โอกาสสร้างรายได้ในชุมชนกลายเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่วันนี้เราไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากภายนอกอีกต่อไป โครงการชุมชนดิจิทัล สร้างสวัสดิการสู่ความมั่นคง คือคำตอบ เป้าหมายของโครงการนี้คือการใช้เทคโนโลยีสร้างรายได้ ลดค่าครองชีพ ผ่านแพลตฟอร์ม SMEThai ที่เปิดให้ทุกคนเข้าร่วมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย มีสินค้าก็ลงขายได้เลย ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีสินค้าก็สร้างรายได้ด้วยการแชร์ลิงก์เพื่อการขาย รายได้จากการขายจะถูกหมุนกลับมาช่วยเหลือครอบครัว สวัสดิการชุมชน อบรมฟรี พร้อมคำปรึกษา และเวทีทดลองขายจริง ผู้ที่สร้างรายได้มากที่สุด มีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลรวม 100,000 บาท ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ผลิตสินค้า OTOP หรือแค่คนอยากหารายได้เสริม โครงการนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วม และที่สำคัญไม่ใช้งบประมาณจากภาครัฐเลย นี่คือโครงการต้นแบบที่เปลี่ยนท้องถิ่นให้เป็นชุมชนดิจิตอล มาร่วมสร้างรายได้และสวัสดิการที่ยั่งยืนไปด้วยกัน SME ไทย ก้าวให้ไกล โตไปด้วยกัน
ก้าวให้ไกลโตไปไกลไกลเราไปด้วยกัน